เดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ให้ฟัง แยกเป็นสองอย่าง แยกเป็นสองส่วนให้ฟังนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนหนึ่งอ่ะ คือส่วนเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านกกอก เรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านกกอกก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ <coughs> บุคคลที่อยู่ภายนอก บุคคลที่อยู่ภายนอกที่ออกมาแสวงหาผลประโยชน์ นะครับ ที่ออกมาแสวงหาผลประโยชน์ มันจะมีอยู่สองอย่างใหญ่ๆนะครับ มันจะมีสองประเด็นใหญ่ๆ คนที่อยู่ในหมู่บ้าน เรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านก็คือเรื่องคดีนะครับ เรื่องคดี ก็จะมี คนนั้นคนนี้โดนสอบอะไรเยอะแยะมากมาย เรื่องที่มันเกิดขึ้น <coughs> ไม่ว่าคดีโน่นนั่นนี่ แต่ทีนี้อยู่ในอีกในส่วนหนึ่ง อีกในส่วนหนึ่งก็คือคนพวกนี้ออกเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ สวัสดีพี่โหระพานะครับ คนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์นะครับ ผมจะแยก ถ้าเราแยกให้เห็นชัดเจนว่า สองประเด็นเนี่ยสองหัวข้อเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือคนอยู่นอกพื้นที่เขามาหาแสวงหาผลประโยชน์ ไม่ว่าไอ้พวกที่อยู่ไอ้มาพวกที่อยู่ต่างประเทศ หรืออยู่โซนนอก พวกนี้เขาเข้ามายังไง เขาเข้ามาโดยอาศัยว่าเข้ามาหาคน อยู่ในเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนั้นมันชุลมุนวุ่นวาย กระแสของฝั่งพ่อพระเอกกับนางเอกเนี่ย สวัสดียิ้มให้อยู่ Channel นะครับ ทีนี้ กระแสเนี่ยครับ กระแสฝั่งทางนู้นเนี่ยมันตอนนั้นนะมันบูมอยู่ คนเขาไม่ได้สนใจเรื่องเขาไม่ได้สนใจว่า ใครทำร้ายน้องหรืออะไรยังไง คือ อยู่ในสภาวะความหิวแสงว่า ตอนนั้นอ่ะใครก็ได้ที่ไปอยู่ใกล้ๆของพ่อพระเอกเนี่ย คนนั้นก็จะมีคนรู้จักเยอะแยะมากมาย โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย จากนั้น ไอ้พวกที่อยู่ข้างนอก ไอ้พวกทำ YouTube อยู่ข้างนอกวงแหวนล้อมนอกนู่นนี่มันเริ่ม เขาเริ่มที่จะหาผลประโยชน์ พยายามแทรกซึมเข้ามา เพราะว่าเขาเห็นผลประโยชน์แล้วนี่ว่า เอ้า เห็นพ่อพระเอกเขา อยากได้โซฟา เอ้าโซฟามาส่งณบัดนาว นะครับ ไม่รู้ว่า FC ไม่รู้ว่าอะไร คืออันที่จริงนะคนเขามีตังค์ ซื้อโต๊ะ ซื้อตู้ราคา 2-3 พัน 10,000เนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนเขามีตังค์เขาแค่อยากให้ มันเกิดกระแสอะไร มันเกิดกระแสเฮ้ย เอ้ามี คนซื้อตู้มา พอนักข่าวเข้าไปอ่านข่าวเอ้ย มีผู้ใจบุญนั่นนี่ <coughs> มันเหมือนแบบการได้ซื้ออะไรให้ใครแล้วมีคนอ่านออกทั่วประเทศอ่ะ คุณลองมองดูภาพนั้น มันเกิดการก๊อปปี้ซึ่งกันและกัน เอาเห็นเธอซื้อตู้ใช่ไหมล่ะเอากูซื้อเตียง คุณซื้อเตียงกูซื้อเสื้อ ซื้อแล้ว นี่นะพ่อพระเอกกับนางเอกต้องเอามาโชว์ต้องเอามาพูดด้วยนะไม่ได้นะ ต้องอ่านรายนามด้วยนะ <laughs> แล้วทีนี้เป็นอย่างนี้ พอ เริ่มมีกระบวนการก๊อปปี้กันละ เกิดการอะไรครับ ไม่ได้นะเดี๋ยวมีการน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ซื้อโตมาให้อ่อนใช่ไหมกูซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนประเดประดังเข้ามาโดยที่พ่อพระเอกกับนางเอกเขาไม่รู้ว่าเฮ้ย บางคนเขาอยากให้เอ่ยถึงว่าเฮ้ยอันนี้เห็นไหมรอดูนะรอดูนะฉันซื้ออันนี้ไปให้พ่อพระเอกนะเดี๋ยวก็ออกข่าวนะฉันซื้ออันนี้ไปนี่เดี๋ยวเขาก็ออกข่าวนะ ฮะ
แก๊สเบิด เอาถังนั้นไปเปลี่ยน
ค่อยกำลังไลฟ์สด มันสุกแล้วบ่ฝน มันสุกแล้วบ่ โอเคโอเคเดี๋ยวไปต่อเถอะ แป๊บนึง แก๊สหมดเลยพี่น้องเอ้ยแก๊สเบิดเดี๋ยวไป มันจะมีอีกทางนึงอยู่จะไปเปลี่ยนให้ <coughs> แล้วทีนี้ วันนี้จะได้ไลฟ์สด ถึง30 นาทีไหมเนี่ย <laughs> แล้วทีนี้ ท่านลองคิดดูว่ามหกรรม การแข่งขันซื้อของให้พ่อพระเอกกับนางเอกมันเป็นการแข่งขันโชว์กัน วันนี้ฉันซื้อไปเนี่ยพอซื้อนั่นซื้อนี่ไปปุ๊บเดี๋ยวก็ออกข่าวนี่เป็นไงฉันซื้อให้อ่ะได้ออกข่าวมันก็เป็นความภาคภูมิใจมันเหมือนเราไป คล้องพวงมาลัยให้กับดาราหรือหมอลำประมาณนั้นแหละอยากให้คนอื่นก็เห็นเหมือนเป็นแม่ยก คดีเนี้ยมันเป็นคดีที่แปลก แปลกเพราะอะไรเพราะสื่อสารมวลชนสื่อผู้สื่อข่าว เขานำเสนอจนแบบว่ากลายเป็นดาราไปเลย กลายเป็นดารา เขาก็ยังงงว่ากูเป็นดาราได้ยังไง โดยการเสกสรรปั้นแต่งจาก FC ว่าเฮ้ยซื้อไปให้แข่งกันที่นี่ครับแม่ยกแข่งกันแล้วครับพี่น้องครับอีหลีแม่ยกแข่งกัน แต่ สิ่งหนึ่งที่ มันไฮไลท์มากกว่านั้นคืออะไร สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่มันไฮไลท์มากกว่านั้นก็คือ พ่อพระเอกกับนางเอกไง โอ้โห acting ได้ไง พ่อพระเอกกับนางเอกนี่ acting ได้ไง เล่นได้ ตัวละครนี่เล่นได้ เป็นตุ๊กตาให้เขาหันซ้ายหันขวานี่เล่นได้ร้องไห้ได้ แสดงบทซึ้งบทโศก บทตลกโปกฮา บทบ้าๆบอๆได้หมดเลย ได้หมดเลย <laughs> <laughs> มันนี่แหละผมจะบอกให้ว่ามันคืออะไร เมื่อคุณได้ทุกบทนะครับ เมื่อคุณได้ทุกบท มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้น เมื่อคุณได้ทุกบทแล้วอ่ะ มันก็เกิดมหกรรมหาเงินครับ <coughs> ไอ้คนที่เห็นอยู่รอบนอกเฮ้ยมันเล่นได้นี่หว่าใช่ไหมล่ะไอ้นี่มันเล่นได้นี่มัน acting ได้นี่ เกิดกระแสที่อยู่ข้างนอกทีเนี้ยก็พยายามสร้างคอนเทนต์ว่าฉันจะทำอะไรเพื่อเป็นการหาเงินโดยที่ตรวจสอบได้ยาก แล้วเขาก็มองดูว่า FC ส่วนมากเนี่ย FC ส่วนมากที่เขาโอนเงินมาช่วยซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่มาให้เนี่ยเป็นคนกลุ่มไหน เป็นคนกลุ่มไหนล่ะส่วนมากพ่อพระเอกกับนางเอกถ้าเป็นนักแสดงวัยรุ่นเนาะก็จะมีแม่ยกที่แบบว่าอายุ18 19 20น้อยน้อยมากที่แบบว่า40 50 60เพราะว่าตัวนักแสดงก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ทีนี้พ่อพระเอกกับนางเอกกกอกเนี่ยเขาอายุ40 up ละอายุ40 up แม่ยกก็จะ up ตามไปด้วย up ตามเกรดตามวัยใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ <laughs> ลองคิดดูนะ แล้วทีนี้มันก็เกิดการสร้างคอนเทนต์แรกๆอ่ะมันไม่เข้าใจคำว่าคอนเทนต์หรอก แรกๆอ่ะสร้างปมสร้างเงื่อนเฉยๆสร้างปมสร้างเงื่อน บอกว่าจะทำอะไร บอกว่าจะทำบุญ บอกว่าจะทำบุญจะทำบุญไปนั่นไปนี่ มีคนเริ่ม จะทำผ้าป่าจะทำกฐินใช่ไหมครับ มันเริ่มมีคนโอนเงินมาโดยที่โอนเงินมาผ่านใคร เขาก็พยายาม save พ่อพระเอกกับนางเอกว่าอย่าไปโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อพระเอกกับนางเอกนะเดี๋ยวมีปัญหานะเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมีปัญหา สุดท้ายทำยังไง สุดท้ายก็ต้องโอนเงินให้กับบริวาร โอนเงินให้กับบริวารที่อยู่รอบนอก ทีนี้การโอนเงิน สมมติว่าเขาจะโอนเงินมาช่วยงานประมาณ 1,000 บาท เขาก็จะโอนมา 1,500 เขาช่วยงาน 3,000 เขาจะโอนมา 3,500 หรือ 4,000 เหลือนอกนั้นคืออะไร เหลือนอกนั้นก็คือค่าแบบค่าเด็กเดินไงค่าเด็กเดิน <laughs> นี่ไง มันเลยอะไร มันเลยเกิดการก๊อปปี้อย่างแพร่หลายเฮ้ย เอ้าเหรอ คนอยู่ต่างประเทศเขาก็โอนเงินเข้ามาได้นี่หว่า บางทีคนเขาอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าเขามีญาติอยู่ในไทย เขาก็ให้คนที่อยู่ในไทยเนี่ยโอนให้แทน เดี๋ยวคนอยู่ต่างประเทศเขาจะโอนไปสำรองไว้ กระบวนการมันเป็นแบบนี้ นี่แหละผมบอกเลยว่า FC เนี่ย FC เขาก็พยายามทำพยายามติดต่อเอ้ย บางทีเขาโทรเขาเห็นเนี่ยเขาเห็นปั๊บเนี่ยเฮ้ยเขาก็อยากจะช่วยเขาอยากจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ครับ มันคือช่องโหว่มหาศาลเลย ช่องโหว่เบ้อเร่อเท่อเพราะอะไร เมื่อเห็นก้อนเงินมันหลั่งไหลเข้ามาอย่างนั้น มหกรรมการสร้างนั่นสร้างนี่มันเลยเกิดขึ้น อยากจะได้อะไรอ้าวขอแค่ FC ขอแค่ FC เขาFC เขาช่วยคนละ500คนละ1,000 2,000มันได้หมดเลย ทีนี้มหกรรมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอ้าวแล้วใครบ้างล่ะใครบ้างที่ พอทำคอนเทนต์ได้บ้าง ไปดูสภาพบ้านหลังนี้จนๆไม่มีเงินอ้าว FC หลายร้อยหลายหมื่นคนดูปุ๊บก็จะมี มันต้องมีใครสักคนหนึ่งแบบว่าเอ้ยฉันมีตังค์เยอะ ฉันโอนไปให้ ให้ทำสมมติว่า 200,000 300,000เนี่ยเสร็จไหม ก็เสร็จ ใช่ไหมล่ะ มันเกิดการไงมัน